เอาล่ะเพราะนั้นเราไปเปิดเสาเตียงกันดีกว่าแซม ข้างหน้า
ข้างหน้ามีอะไร
เราจะไปเราจะบินไปข้างหน้าตรงนั้นกัน เปิดแมปขึ้นมาเห็นเสาข้างหน้าป่ะตรงน้ำอ่ะ ตรงแอ่งน้ำข้างหน้านั้นอ่ะเราจะบินไปตรงนั้นกันนี่เราเอาเราเอาไอ้นี่มาให้แซมไหม
เราจะ ได้อะเรา
แซมจะได้บินได้นานๆขึ้นอ่ะ
花と酒を手に景色を。
มันมีตัวอะไรมาแอมเบอร์เปล่าวะ
あの頃とはもう違う。
เดี๋ยวกูเอาแอมเบอร์มา
ลืมละ
เออเวอร์
เออเว้ย
นั่นน่ะแซมเราจะบินไปตรงนู้นกัน
อ้า
บินไปตรงเสานั้น
เฮ้ยไกลเลย
จะไหววะ
ไกลไหน
โคตรไม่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 ไกลนะแต่โคตรไกลเลย
เอาล่ะพร้อมหรือยังแซม
お茶会は淑女の必勝科目。
เออพร้อมพร้อม
โอเค
พร้อมอ่ะตอนเนี้ย
お茶会における礼儀作法を学びたいなら。
งั้นไปกัน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ก็เราเป็นให้ไง
เจ๊ตายครับเลย
โอ้ยจะบ่ายแล้ว
ไกลแล้วแซม
มันจะหมดแล้วโอ้ แล้วด้านล่างมันเป็นน้ำซะด้วยนะ
แล้วทำไมแซมไม่ ถ้าถ้าแซมจะตกแล้วแซมบินไปตรงยอดเขาตรงไหนสักที่หนึ่งก่อนก็ได้ รีบมานะ เป็นกำลังใจให้อยู่รออยู่ตรงนี้แหละ
อ้าว เออ
อ่าตกแล้ว
มีคนตกแล้ว
โอ้ มีเก่าด้วย
แล้วก็ล่อนขึ้นมาแล้วก็มาหมุนนกตัวนี้ อืมแล้วก็รอ
นั่นแหละ เฮ้ยกูตก ตายวะ
<laughs> มีคนล่วงว่ะ พอแซมเปิดมาแล้วสอง
นู่น นู่นนะครับ เสานู่น
ถึงแหละ stamina let's go let's go
เยี่ยมยอดเลย ใกล้จะถึงแล้วในที่สุด
ว้าวแซมเขาตีกับสลามสนุกเลย
ตูเริ่มแดงเลยนะ
ตีด้วยเหตุผลที่เอากองมาเอาสมบัติมา
เริ่มแดงเลยนะ
อ๋อโอเคมาแล้ว
บินไหม
ไม่ยอม
มา มาทีนี้เราเราก็ต้องปิดก่อน
อ้าว
เอาจะช่วย
อย่าเพิ่งรีบดิ
กะผิดที่เรียบร้อยครับหมุน
รีบไปดูแล้ว นี่ได้คอนเทนต์ของตัว
วาร์ปกลับเลยครับ
ああ、人気すぎるのも悩ましいものだね。
ใช่อย่างนั้นแหละ
ฮะ
こんなに好かれてるんだから仕方ないか。
โอเค โอ้เรียบร้อย
อ่ะเราก็กลับไปตรงนั้นต่อ
ตอนนี้
กดเปิดใช้งานซะ
จะใช้งานซะเปิดเลยด่วน
เปิดแล้ว
อ่า
ไปบิน
เราก็บินขึ้นไป
เอ้ย
แล้วก็วันนี้
เอ้ยเอ้ยบินเกือบไม่ขึ้นเกือบตก
นี่ไงถึง
ตก
ไม่กอด
แล้ว ถึง
สวยงามเหลือเกิน
อยู่ด้านล่างอยู่เลย
อืม
โอเคพี่ดินไปไหนต่อ
ไปไหนต่อดีฟุก
ต่อดีเปิดร้านหมด
อุ้ยเช้าละ
ร้านไหน ร้านไหน
รอถ่ายรอถ่ายอยู่รอถ่ายอยู่
อย่าทำเด็กมันเด็กนี่แหละ
นี่ไง
มาแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
ขายเลยก็ได้
อืมหยิบเค้กมากินเลยอร่อย
เอาเด็กไป
ไปไปไหนต่อดี เอาวาร์ปตรงไหนก่อนดี
กลางโลกก่อนเลยป้องกันตัวเอง
เฮ้ยกอซิลล่าแซมลงไปสู้กับกอซิลล่าด้านล่างนั่นซะ เห็นกอซิลล่าด้านล่างนั่นปะสู้ซะ เทพแห่งหินจะเฝ้ามองเจ้าอยู่ตรงนี้
โอเคลูกหินพวกนี้จะสู้ดูเออเออ เลือดเหลือครึ่งแล้ว
ท่านเทพครับทำไมถึงเอาแต่มองยืนมองเหรอครับท่านเทพ ประชาชนกำลังมีปัญหา
เออ โอ้ย
天道万象。
ใครไม่รู้เออ
ฉันก็แค่เทพที่เดินผ่านไปผ่านมานะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เดินผ่านไปผ่านมา
มา เรียบร้อยล็อกเสาเรียบร้อย ต้องรีบปลดล็อกเรียบร้อยเอามา ที่ต่อไป
เหลือสองจุด ว่ะ
甘い。
ไม่ได้ตลอดตลอดเลย ตลอดได้ ไม่ยอมจมเลย
จมจมหิน
อ่า ข้างล่างไม่เปิดแล้วข้างล่าง
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย
岩山八九。はっはっ
ไม่เปิดแล้วอะไป
はっ。やりや。
ไปไปท้าทายกัน ท้าทายอย่างนี้เปิด
何か面白いことはないかい？
新天道地。
โอ้
失礼しました。
มันน่าจะยังไม่ถึงร้อยเลย
โอ้โห
天道万象。
โทรศัพท์สามสิบกว่าแต่ก็ยังสู้เกม Keni จากให้ระยำไม่ได้อยู่ดี อันนั้นเยอะกว่า โอเคตามพี่นิกไปเลย ด้วย
อุ้ย teleport ผิด
โอ้
甘い。
เท่าไหร่วะ
ทำไมต้องมาจากเปิด
天道ここにあり。
เออ ผมเคยมาเปิดสักครั้งหนึ่งแล้ว
まずはこれを。
แล้วไม่
剣女盤石。いや、
เออ
隙あり。
ไว้ ว่าน่ารักก็ต้องไปเจอ
いや、静かに。
โอเค
ไปก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วนอน
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
ทุกคนมา
ของ ของคุรินะ
อ๋อ โอ้โหนี่เราเล่นจนเล่นจนถึงวันเกิดพี่นะเลยเหรอ
เออโอ้โหขนมเพียบเลยอะมีแต่ขนมอ่ะ
โอ้ วันนี้มันเกิด ได้ไม่เคยเห็นน้องกู โอ้คัตซีนมาทำระบบเกมพัง
อยู่ตรงนั้นแหละแซมอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องการไม่ต้องมา
ฮะ
ไม่ต้องมาให้ไปอยู่ตรงนู้น
ช่างเถอะ
ก็เราอุตส่าห์เปิดก็เราอุตส่าห์เปิดทำไปแล้ว บอกแล้วอยู่ตรงนู้นก่อนอย่าเพิ่งมา
ฉันขอโทษ
ตรงนี้นะ ดัน artifact
โอเคเปิดเรียบร้อยมีเสา
ไม่เปิดเลย
อุ้ยอุ้ย
เราไอ้นี่เสาให้
新天道地。
คือแบบว่าผ่านแบบระเบิดระเบิดเป็นพันโล
ไม่งั้นอัพต่อไม่ได้อะมันจะไม่เวลมันจะไม่ เคยได้ยินนะเห็นในช็อตเขาแบบเตือนกัน ทุกคนว่าอย่าลืมไปอัพโลกด้วย
มาเก็บกล่องตรงนี้ด้วยแซม
君に捧げよう。
ทาดา
ดี
แหวว
お披露目だ。
相手を間違えたな。
จัดการมันลูกกระจอกทั้งหลาย
剣女盤石。
โอ้ ของดี
ตัวมันตัวมันตีกระท้อหินได้สุดยอด
โอ้
ไฟหรือหรืออะไร
เออ มีตรงจุดหนึ่งที่แถวเทือกเขาน้ำแข็ง
เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร